เมื่อไม่นานมานี้นะครับเป็นข่าว Talk of the Town ของวงการสตาร์ทอัพอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ Slack แอปพลิเคชันสำหรับแชทคุยงานกันเนี่ยครับถูกซื้อกิจการต่อนะครับจากบริษัท ซี อาร์ เอ็ม ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Salesforce ที่มูลค่าสูงนะครับถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดแสนล้านบาทครับทำให้หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะไอ้แค่แอปพลิเคชันแชทพูดคุยกันเนี่ยโดยเฉพาะไม่ใช่เป็นแชทแบบ mass mass นะครับแชทแบบที่ทุกคนคุยกันนะฮะเป็นแชทที่เอาไว้คุยกันในที่ทำงานเท่านั้นอย่าง Slack เนี่ยมันมีดีอะไรครับทำไมมูลค่ากิจการถึงได้สูงขนาดนี้แล้ว Salesforce จะได้อะไรจากการซื้อกิจการไปในราคาที่สูงถึงประมาณ แปดแสนล้านบาทพวกเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ยังไงและต้องผ่านอะไรมาบ้างทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมนพ พงศธร วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ BizCuit บนช่อง workpoint today ครับ รายการที่เราจะเอาข่าวสารนะครับ เรื่องราวของธุรกิจ Startup เอส เอ็ม อี นะครับ ทั่วโลกเอามาเล่าให้ฟังครับ เอามาย่อยให้ฟังในภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ทุนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ทางบ้านเนี่ย ก็จะได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับ กับชีวิตประจำวัน หรือว่ากับธุรกิจของพวกเราทุกคนได้ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่อง workpoint today กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆจากผมบนรายการ BizCuit บนช่อง workpoint today นี้ทุกสัปดาห์นะครับ ก่อนอื่นเล่าให้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับว่า Slack เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับสำหรับแชทครับพูดคุยสื่อสารกันในองค์กร เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกานะครับที่สามารถแยกห้องเพื่อพูดคุยนะครับแยกห้องคุยงานเป็นโปรเจกต์เป็นฝ่ายเป็นกลุ่มนะครับหรือแม้กระทั่งกิจกรรมเช่นสมมุติเราจะตั้งวงดนตรีมาสำหรับเล่นงานปีใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างห้องแชทในนี้ได้เหมือนกัน จุดเริ่มต้นของ Slack นะครับมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่า Stuart Butterfield ครับซึ่งคนคนนี้ครับก็เป็น ซี อี โอ ของ Slack ในปัจจุบันด้วยเช่นกันครับในตอนแรกนะครับ Butterfield เนี่ยทำงานในบริษัทอื่นอยู่แล้วครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Tiny Speck ครับ Tiny Speck นะครับเป็นบริษัทในการผลิตเกมออนไลน์ครับโดยเกมที่พวกเขาพัฒนากันอยู่เนี่ยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Grid ครับสิ่งที่ Butterfield เจอนะครับในการทำงานในองค์กรที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นเนี่ยก็คือเวลาพูดคุยสื่อสารกันในองค์กรครับยิ่งองค์กรขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่การพูดคุยนะครับก็เป็นไปอย่างไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่มันควรจะเป็นครับเพราะถ้าเรานึกถึงสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างเช่นในประเทศไทยเองเนี่ยครับปัจจุบันแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่คุยงานกันนะครับคุยอะไรก็มีแต่ใน ไลน์ นะครับจะคุยเรื่องนี้ก็ตั้งกลุ่ม ไลน์ เพิ่มมากลุ่มนึงคุยเรื่องนี้ตั้ง ไลน์ เพิ่มมากลุ่มนึงตอนนี้ ไลน์ กลุ่มมีเป็นร้อยๆพันๆกลุ่มแล้วนะฮะทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอยู่ในนี้กันหมดเลยทีนี้ความไม่ราบรื่นของมันก็คืออย่างนี้ครับสมมุติว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ห้าคนนะครับก็สร้างกลุ่มขึ้นมาห้าคนอยากคุยอีกเรื่องนึงแต่ว่ากลุ่มที่เล็กกว่าครับแค่สามคนในนี้ก็ดึงกลุ่มขึ้นมาใหม่สร้างอีกสามคนเป็นกลุ่มใหม่ฮะสมมุติต้องมีกลุ่มห้าคนนี้นะครับบวกกับที่ปรึกษาอีกคนนึงหรือเป็นขอความเห็นจากคนนู้นก็ต้องสร้างกลุ่มมาใหม่อีกกลุ่มนึงสองกลุ่มอีกแล้วนะฮะนี่คือตัวอย่างนะครับของการสร้างกลุ่มไลน์ที่มันเยอะแยะมากมายในปัจจุบัน ยิ่งมีจำนวนกลุ่มมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยิ่งกลุ่มมันมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะตามอ่านข้อความทั้งหมดได้ครับแล้วก็ย่อยข้อความทั้งหมดซึมซับกลับมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็เราต้องทำอะไรส่งวันไหนมีงานอะไรที่เราต้องส่งให้ใครบ้างเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับที่เราจะตามเก็บให้หมดครับนอกจากนี้มันยังมีเรื่องของโปรเจกต์นะครับที่มันต่อเนื่องมาจากงานก่อนเช่นโปรเจกต์นี้ครับทีมนู้นทำเสร็จมาแล้วนะครับหรือว่าโปรเจกต์นี้เราเคยทำเมื่อปีที่แล้วเดือนที่แล้วตอนนี้จะมาต่อโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งครับตั้งทีมใหม่มีคนทีมงานเพิ่มขึ้นมาพอจะย้อนกลับไปดูว่าตอนนั้นคุยอะไรกันไว้เราแก้ไขอะไรไปแล้วบ้างต้องทำอะไรเพิ่มหรือยังติดปัญหาตรงไหนอยู่มันก็เป็นเรื่องยากมากนะฮะถ้าจะย้อนกลับไปดูในแชทในไลน์ของเราเนี่ยคือถ้าย่อยให้เห็นภาพกันอีกนิดนึงนะครับก็เอาง่ายๆว่าสมมติปกติปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะพูดคุยกันนะฮะเราก็ต้องใช้แอปแชทใช่ไหมครับเช่น WhatsApp Facebook Messenger นะครับหรือว่า ไลน์ ถูกไหมฮะอยากประชุมออนไลน์ก็ต้องใช้ Zoom นะครับ Google Hangout หรือว่า Microsoft Teams หรือว่าถ้าอยากจะแก้ไขไฟล์งานครับมาแก้ไขรวมกันก็ต้องใช้โปรแกรมอื่นๆอีกนะครับมี Keynote PowerPoint มี Google Doc นะฮะต่างๆนานาในการให้หลายๆคนมาแก้งานเดียวกันทั้งหมดนี้ครับคือจุดจุดหนึ่งนะครับที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมีระบบระบบหนึ่งนะครับเอามาพูดคุยกันในองค์กรครับให้ flow งานเนี่ยมันราบรื่นมากขึ้นและมันจะต้องไม่มีงานที่ตกหล่นครับต้องไม่มีการกล่าวโทษกันว่าเฮ้ยผมเนี่ยไม่ได้ทำงานเพราะผมไม่เห็นข้อความไงคุณลืมแท็กผมหรือเปล่าหรือไม่มีเหตุการณ์ที่ว่างานไม่เสร็จเนื่องจากการสื่อสารในองค์กรเนี่ยมันผิดพลาดครับจึงเป็นที่มานะครับที่พวกเขาเนี่ยได้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาครับสำหรับพูดคุยกันสื่อสารกันในองค์กรครับซึ่งปรากฏว่ามันทำให้ productivity นะครับหรืองานของเขาเนี่ยมันไปได้ไกลขึ้นมากๆครับมันทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ smooth ขึ้นมากๆก็เลยเป็นที่มาครับที่พวกเขาเนี่ยคุยกันในบริษัทว่าเอ๊ะหรือว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำมาแค่ใช้ในองค์กรดีแต่เราต่อยอดครับออกไปสู่ตลาดภายนอกไปขายให้ลูกค้าคนอื่นครับแล้วทำแอปพลิเคชันนี้ออกไปขายเลยดีกว่าจึงเป็นที่มานะครับที่พวกเขาเนี่ยพยายามตั้งชื่อครับแล้วก็ได้คำจำกัดความของมันมานะครับว่า Searchable Log of All Conversation and Knowledge ครับซึ่งชื่อมันยาวนะครับพวกเขาก็เลยย่อเหลือคำว่า Slack ครับ S L A C K นี่คือที่มาของชื่อที่แอปพลิเคชันตัวนี้ครับว่า Slack นั่นเองนะฮะปัจจุบัน Slack พัฒนาไปไกลมากนะครับคือเอาง่ายๆว่ารองรับการ integration กับแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมากมายเลยฮะเช่นสมมติปกติเวลาเราจะทำงานใช่ไหมครับเราก็ทำงานอัพใส่ Google Drive ส่งลิงก์ให้เพื่อนทาง ไลน์ นะครับเพื่อนคอมเมนต์มานะครับหัวหน้าคอมเมนต์มาเราก็ไปแก้ไขใหม่ส่งลิงก์ใหม่เข้าไปครับแต่ใน Slack เนี่ยเขาก็ทำ integration นะครับ sync กับ Google Drive ครับเราอัปโหลดไฟล์เข้าไปครับเพื่อนคอมเมนต์ใน Slack นะฮะคอมเมนต์ก็ไปโผล่ใน Google Drive นะครับตรงนั้นไม่ว่าจะเป็น Sheet นะครับ Google Doc หรือว่า Google Slide เสร็จแล้วก็สามารถทำงานตรงนั้นนะครับรวมไปถึงยังสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มีข้อความครับหรือว่า text เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบในเทคโนโลยีได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นง่ายๆครับปกติโปรแกรมเมอร์ที่เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยครับเวลาเขียนโปรแกรมมาเสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมมันก็จะขนาดใหญ่มากใช่ไหมครับเช่นสมมติเว็บไซต์เว็บหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีไฟล์นะครับที่เขียนโค้ดเป็นพันๆหมื่นๆบรรทัดสมมติผมมีหน้าที่ดูแลตรงนี้ครับเพื่อนมีหน้าที่ดูแลอีกตรงนึงแต่ปรากฏว่าใครจะไปแก้ไขงานตอนไหนล่ะถูกไหมฮะเราก็ต้องทำงานของเราเราแก้ตรงนี้เสร็จปรากฏว่าไฟล์นี้เราแก้ไปเสร็จแล้วแต่ไอ้ไฟล์ก่อนหน้านั้นนะเพื่อนก็เอาไปแก้อีกที่หนึ่งมา ตอนนี้มันจะมารวมร่างกันยังไงใช่ไหมฮะ ตัวนี้จริงๆมันก็จะมีโปรแกรม Version Control อยู่ภายนอกครับ ซึ่งนักพัฒนาก็ต้องวุ่นวายคุยกันเองนะครับว่าเออเดี๋ยวฉันทำอันนี้แกทำอันนู้นนะแล้วเอามารวมกันตรงนี้ ตัวนี้ Slack มันก็เข้ามาจัดการนะครับในการที่จะสามารถที่จะอัปโหลดเข้ามา แล้วก็ไป sync กับตัว Version Control ภายนอกทำให้นักพัฒนาก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน หรือบางคนอาจจะพัฒนา Slack นะครับให้กลายเป็น Social Monitoring ครับเพราะว่ามี Integration กับระบบภายนอกเนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครพูดถึงองค์กรเรานะครับกำลังด่าเราในโซเชียลมีเดียอยู่หรือเปล่ากำลังบ่นถึงเราในพันทิปอยู่หรือเปล่ากำลังมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นคนแรกที่ดูครับ Slack มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไป take action ตรงนั้นได้ นี่คือตัวอย่างนะครับของการทำ integration ใน Slack คือมันเปิดมากครับมัน open มาก แล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยจะพัฒนาให้มันทำอะไรได้บ้าง นี่เป็นที่มานะครับว่า Slack มันไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันแชทธรรมดาครับ แต่ว่ามันออกแบบมาให้รองรับของการทำงานในองค์กรอย่างแท้จริงฮะมันก็เลยเป็นที่มานะครับที่ Slack เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วมากครับ จนบริษัท ซี อาร์ เอ็ม นะครับซอฟต์แวร์ระดับโลกเนี่ยอย่าง Salesforce ก็เลยเข้าไปขอซื้อกิจการที่มูลค่าสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดแสนล้านบาทครับ มาถึงตรงนี้หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะอย่างนั้น Salesforce เนี่ยเขาจะได้อะไรกับการจ่ายเงินที่แพงขนาดนี้นะฮะคือต้องเท้าความกันนิดนึงครับว่า Salesforce เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายแบบ บี ทู บี นะครับคำว่า บี ทู บี เนี่ยก็คือคำว่า business to business นะครับคือองค์กรเนี่ยขายให้กับองค์กรนะฮะโลกเราเนี่ยมันจะมี สองคำคำว่า บี ทู บี คือ business to business นะครับคือขายให้ลูกค้าที่เป็นองค์กรเหมือนกันกับ บี ทู ซี คือขายให้ลูกค้าที่เป็น customer นะครับหรือว่าเป็นลูกค้าบุคคลทั่วไป เช่นสมมุติผมผัดกระเพราไก่ไข่ดาวขายเนี่ยแบบนี้ขายเป็นคนๆเขาเรียกว่า บี ทู ซี นะครับคือ customer แต่ถ้าสมมติผมเป็นคนที่ผลิตข้าวผลิตหมูสดนะครับเอาไปขายให้กับร้านอาหารอีกทีหนึ่งแล้วร้านอาหารนั้นก็ไปขายให้กับลูกค้า ลูกค้าของผมนะครับคือร้านอาหารคือคนคนนี้ ตัวนี้คือ business to business ครับ Salesforce เป็นองค์กรที่ขายธุรกิจนะครับขายซอฟต์แวร์ของตัวเองเนี่ยแบบ บี ทู บี ครับลูกค้าเขาเนี่ยไม่มีคนธรรมดาเลยสักคนนะฮะลูกค้าเขามีแต่คนที่เป็นองค์กรครับเขาขายซอฟต์แวร์นะครับในการบริหารจัดการทั้งเรื่องของ เอช อาร์ เรื่องของการบริการลูกค้า การจัดการสต็อกนะครับการจัดการโลจิสติก การ management เรื่องการขายครับขายยังไงให้ smooth ที่สุด ปิดการขายให้ได้มากที่สุด ติดตามลูกค้ายังไงให้ข้อมูลตกหล่นน้อยที่สุด นี่คือสิ่งที่ Salesforce ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็เติบโตไปทั่วโลกมูลค่าของ Salesforce เนี่ยเยอะมากนะครับโดยถ้าเอามูลค่าของ Salesforce ในวันนี้นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็คือประมาณ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หก ล้านล้านบาทครับคือมูลค่าเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าเขามีแต่ลูกค้าองค์กร ข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะลูกค้าองค์กรพวกนี้จ่ายเงินเรื่อยๆทุกเดือนทุกปีครับคือเราเนี่ยถ้าสมมติเรากินข้าวจานหนึ่งจานนี้ร้านนี้อร่อยเราก็อาจจะกลับมากินอีก แต่ระหว่างทางระหว่างวัน ระหว่างเดือนเราอาจจะไปกินที่อื่นก็ได้ถูกไหมฮะแต่พอเป็นองค์กรครับองค์กรเนี่ยขนาดใหญ่มากสิ่งที่องค์กรพวกนั้นอยากจะโฟกัสคือการดูแลลูกค้าของตัวเองให้ดีครับไม่ได้มาโฟกัสกับการเขียนโปรแกรมมานั่ง manage จัดการพวกนี้เขาก็เลยใช้บริการของคนที่เป็นมืออาชีพอย่าง Salesforce เนี่ยเข้ามาใช้ ทีนี้พอเอาเข้ามาใช้ครับยิ่งองค์กรใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะร้อยคนพันคนเนี่ยพอ manage จัดการครับระบบก็เป็น Salesforce ไปเต็มไปหมดเลย มันก็เลยเป็นที่มาครับที่จะเปลี่ยนไปใช้ อันอื่นเนี่ยมันก็ยากพอสมควร Salesforce ก็มีคู่แข่งที่เป็นระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ ระบบซอฟต์แวร์ที่ขายให้องค์กรเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ถ้าดังๆหน่อยมาจากฝั่งยุโรปก็คือ แซป นะครับ หรือว่าบริษัทเล็กๆทั่วโลกเนี่ยก็ทำขึ้นมาแข่งกันเต็มไปหมดเลย จะทำยังไงให้องค์กรต่างๆเนี่ยรัก Salesforce ที่สุดอยากจะใช้ Salesforce ทุกเดือนทุกปีตลอดไปฮะ Salesforce ก็ต้องหาบริการนะครับ พัฒนาสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ลูกค้าองค์กรเหล่านี้เขา happy มากขึ้น ทำงานได้สะดวกได้ง่ายมากขึ้นก็จะได้ใช้ Salesforce ต่อไป นี่คือที่มาของดีลนี้ครับ ที่ Salesforce เข้าไปซื้อกิจการของ Slack นะครับ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถามว่าแพงไหมมันก็แพงมากนั่นแหละครับ แต่ถ้าเทียบกับว่าลูกค้าองค์กรของ Salesforce ทั่วโลกเนี่ยที่ทำให้ Salesforce มีมูลค่ากิจการถึง หก ล้านล้านบาทเนี่ยครับ จะยังจ่ายเงินให้ Salesforce ต่อไป จะเพิ่มมูลค่ายังยอมจ่ายเงินยอมซื้อของของ Salesforce ต่อไปไม่เปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นเนี่ยเพราะว่ายิ่งอยู่กับ Salesforce ก็ยิ่ง happy นะครับยิ่งรักมากขึ้นมีซอฟต์แวร์ดีๆมีอะไรมาให้ใช้มากขึ้น นี่ก็เลยเป็นที่มาครับว่าคำตอบคือดีลนี้คุ้มครับและอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนน่าจะถามตามมานะครับนั่นก็คือเอ๊ะแล้วอย่างนี้ Slack ไม่มีคู่แข่งเหรอเพราะเราก็คิดว่าคู่แข่งเขาน่าจะเยอะนะเช่น Microsoft Teams ก็มีถูกไหมฮะ Salesforce เองก็เคยทำแบบนี้ขึ้นมาเองอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมสุดท้ายถึงไปซื้อ Slack นะครับคำตอบง่ายๆอย่างนี้ครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของนวัตกรรมอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเราสามารถได้ใจผู้บริโภคไปแล้วลูกค้าจะไม่ค่อยเปลี่ยนครับเช่นสมมุติวันนี้นะครับคุณเล่น Facebook อยู่เพราะอะไรฮะก็เพราะว่าเพื่อนๆคุณก็เล่น Facebook ไงฮะแล้วคุณก็ happy กับการเล่น Facebook ดีนะครับสมมติมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับบอกว่าฟรีเหมือนกันเลยใช้งานง่ายกว่า Facebook อีกนะครับแต่แล้วไงล่ะเพื่อนเราไม่ได้อยู่บนนั้นเราไม่ได้ถนัดอันนั้นตอนนี้เรา happy กับ Facebook ดีเราก็อยู่ที่ Facebook ต่อไปถูกไหมครับดังนั้นการแข่งขันในโลกของเทคโนโลยีเนี่ยก็คือใครที่สามารถแข่งได้นะฮะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจนะครับแล้วก็รักเราได้มากกว่ากันเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในสมรภูมินี้ครับและหลายครั้งนะครับการแข่งขันในธุรกิจเนี่ยเรานะครับมักจะจำชื่อคนที่เป็นเบอร์หนึ่งได้เสมอครับเช่นสมมติผมถามว่าโปรกอล์ฟที่ดังที่สุดในโลกครับอันดับหนึ่งของโลกคือใครหลายคนตอบได้คือไทเกอร์วูดผมถามว่าแล้วเบอร์สองคือใครล่ะอันนี้หลายคนนึกไม่ออกครับเอ๊ะไม่แน่ใจว่าใครคือเบอร์สองกันแน่นี่คือที่มานะครับที่ไม่ใช่แค่ Salesforce นะฮะเอาที่จริงเนี่ย Slack ก็เคยซื้อกิจการของเจ้าอื่นมานะครับตอนนั้นมันจะมี HipChat ครับที่เติบโตขึ้นมาเป็นคู่แข่งของ Slack ครับมี Stripe นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาแข่งกับ Slack ครับเริ่มมีลูกค้าเนี่ยชอบแล้วก็ happy เหมือนกันครับตอนนั้น Slack ตัดสินใจซื้อสองกิจการนี้เลยครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Slack Slack ก็มีบริการที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ฐานผู้ใช้ฐานลูกค้าของไอ้สองแอปเนี้ยเข้ามาเป็นลูกค้าของตัวเองด้วย Slack ก็เลยกลายขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้และนี่คือที่มาครับว่า Salesforce เลือกที่จะซื้อกิจการของ Slack เพื่อ หนึ่งครับบริการที่ดีของ Slack อยู่แล้ว สอง คือฐานลูกค้าของ Slack ก็จะได้มาเป็นฐานลูกค้าของ Salesforce ด้วยนั่นเองครับมาถึงตรงนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับสำหรับตัวผมเองนะครับมีอยู่สองข้อคิดครับเรื่องธุรกิจที่ผมคิดว่าเราได้ตกผลึกจากเรื่องนี้นะฮะ อย่างแรกครับโอกาสธุรกิจอยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับหลายครั้งเนี่ยที่เราอยากจะทำธุรกิจแต่เรามักจะมีความคิดว่าเอ้ยไอเดียนี้มันมีคนทำไปแล้วมันไม่มีอะไรให้เราทำใหม่ๆเลยเพราะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มีคนทำไปหมดแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วคำถามสำคัญที่สำคัญกว่าว่าทำธุรกิจอะไรดีเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาคิดครับว่าธุรกิจต่างๆที่มันมีอยู่รอบตัวเราทุกวันนี้มันดีพอหรือยังนะครับและเราสามารถที่จะทำอะไรที่ดีกว่านั้นถูกกว่านั้นหรือว่าใช้งานง่ายกว่านั้นนะฮะหรือมีคุณภาพมากกว่านั้นให้ลูกค้าได้ไหมเพราะเหมือนถ้าเราย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วครับทุกวันนั้นนะครับตลาดโทรศัพท์มือถือเนี่ยโนเกียครองอันดับหนึ่งครับแล้วเราก็คงไม่มีใครคิดว่าจะมีใครขึ้นมาแข่งกับโนเกียแล้วชนะโนเกียได้แต่ทุกวันนี้เราก็เห็นเห็นกันใช่ไหมครับว่าปัจจุบันนี้โนเกียก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วใช่ไหมครับและข้อคิดข้อที่สองนะครับนั่นก็คือเราทำธุรกิจหลายอย่างได้ครับไม่ใช่เรื่องผิดแต่จงโฟกัสกับธุรกิจเดียวให้ดีที่สุดไปเลยเหมือนสมมุติว่าถ้าเราคือคนทำอาหารครับเราทำอร่อยหลายอย่างคนก็อาจจะจำเราได้แค่ว่าร้านนี้อร่อยหลายอย่างนะแต่สมมติเรามีอย่างหนึ่งที่มันโดดเด่นไปเลยเช่นผมทำไก่ทอดอร่อยที่สุดในโลกเนี่ยวันนี้พูดถึงไก่ทอดนึกถึง เค เอฟ ซี วันนี้พูดถึงเป็ดย่างนึกถึง เอ็ม เค นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกธุรกิจเรานะครับเหมือนอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงแอปพลิเคชันในการสื่อสารกันในองค์กรให้การทำงานมา smooth ที่สุดเนี่ยเราก็อาจจะเหลือแค่แอปเดียวที่นึกออกนั่นก็คือ Slack ครับจึงเป็นที่มาที่เกิดดีลนี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐและนี่คือเรื่องราวที่มาที่ไปของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Slack ครับฟังมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่อง workpoint today กันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจครับที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังบนรายการ BizCuit ในช่อง workpoint today แบบนี้ทุกสัปดาห์ครับและอย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือกำลังมีไอเดียอยากจะปั้นธุรกิจขึ้นมาเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันนะครับและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ